เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง เปิดตัวและนับถอยหลังจะได้ชมละครชุดดวงใจเทวพรหมวันศุกร์นี้แล้วนะคะ นอกจากเรื่องราวที่มีลูกของ5คุณชาย จากละครชุดสุภาพบุรุษจุฑาเทพดำเนินเรื่องแล้ว ยังมีตัวละครจากสุภาพบุรุษจุฑาเทพ ที่แฟนละครผูกพันดุจญาติมิตรมาปรากฏตัวด้วย แต่เรื่องราวในละครผ่านไป 30 ปีแล้ว ใครรับบทเป็นตัวละครไหนบ้าง ไปนับญาติ เอ้ย ไปขยี้กันค่ะ เริ่มจากคุณชายธราธรกับหม่อมหลวงระวีรำไพที่เคยรับบทโดยเกรทวรินทร์และพรีมรณิดา ในดวงใจเทวพรหมก็ยังคงความเข้มของคุณชาย โดยปอณัฐวุฒิและครีมเปรมสินี มารับบทเป็นพ่อแม่ของอาศิระ รับบทโดยกองทัพพีคในตอนดุจอัปสรคู่กับมิ้นท์รันรวี ต่อด้วยคุณชายประวรรุตกับหม่อมเจ้าหญิงวรรณรสา ซึ่งโป๊ปธนวัฒน์และมิวนิษฐาเคยพาไปชมวิวสวยๆที่สวิต ในดวงใจเทวพรหมได้บิ๊กสรุตและเต่าสโรชา มาสานต่อบทบาทท่านทูตและภริยา ทั้งคู่มีลูกคือสรุตรับบทโดยก้าวนพเก้าดำเนินเรื่องตอนพรชีวัน ประกบพีพีปุณปรีดี ส่วนคุณชายพุทธิพัฒน์กับกลองแก้วที่แฟนๆประทับใจจากคู่เจมส์จิและเบลล่ารานีสำหรับดวงใจเทวพรหมก็แคสมาเป๊ะๆได้แจ๊บเพ็ญเพชรและจอยริลณีมาสวมบทบาทและเป็นพ่อแม่ของฉัตรเกล้าที่รับบทโดยไมกี้ปณิธานในตอนขวัญฤทัยคู่ญดานรินยา และคุณชายรัชชานนท์กับเจ้าสร้อยฟ้าที่บอมธนินกับแต้วณฐพรเคยพาแฟนๆไปผจญภัย ในดวงใจเทวพรหมได้ดอมเหตระกูลกับปูเป้รามาวดี มารับบทคุณชายวิศวกรที่มาสืบทอดห้างสรรพสินค้าและภรรยา ทั้งคู่มีลูกคือภูธเนศรับบทโดยกลัฟคณาวุฒิจากตอนลออจันทร์นางเอกคือจีน่ายีนา ปิดท้ายด้วยคุณชายรณพีกับเพียงขวัญ ซึ่งเจมส์มากับมิ้นท์ชาลิดา เคยถ่ายทอดความรักของนักบินหนุ่มกับดาราสาว ยังหล่อตีแบบเป๊ะ ได้พลตันทเสถียรและนกสินใจมาสวมบทบาท โดยทั้งคู่เป็นพ่อแม่ของรณจักร รับบทโดยเทศไมรอน จากตอนใจพิสุทธิ์คู่กับอุ้มอิษยาค่ะ ยังมีตัวละครอื่นๆในสุภาพบุรุษจุฑาเทพที่มาสานต่อความประทับใจในดวงใจเทวพรหมและตัวละครใหม่อีกเพียบเลยนะคะ ไหนใครคิดถึงย่าอ่อนบ้างคะ ยังได้เจอค่ะ แต่ต้องเรียกว่าทวดอ่อนนะคะ เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง